สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการอ่า รีวิวนะครับการติดตั้งตัว สายเชื่อมต่อมือถือเข้ากับทีวีนะครับตัวนี้นะ นะครับ ลักษณะตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะที่เป็น หัว ยู เอส บี นะครับเป็น ยู เอส บี สามารถเสียบกับตัวที่เป็น สายชาร์จแบตนะครับสายชาร์จแบตแท้นะครับของมือถือแต่ละรุ่นได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS Android นะครับสามารถที่จะเอาสาย ชาร์จแบตของมือถือรุ่นนั้นๆนะครับมาเสียบต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการนะครับแกะ ตัวกล่องออกมาก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่ามี ภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับก็เลยก็แกะออกมานะครับ นี่นะครับภายในกล่อง ภายในกล่องก็จะมีชุดสายนะครับ ชุดสายนะครับแล้วก็ คู่มือการติดตั้งนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะครับคู่มือการติดตั้งแล้วก็ สายนะครับนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวเสียบกับทีวีนะครับที่ช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวเสียบกับ สายชาร์จนะครับสายชาร์จ สายชาร์จที่เป็น ของแท้นะครับของแท้นะครับของแท้ของมือถือแต่ละรุ่นเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายปลั๊กเสียบ ยู เอส บี สำหรับไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงนะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ นะครับส่วนอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมาเสริม ให้นะครับใช้ตัวปลั๊กนะครับเป็นปลั๊กเสียบชาร์จแบตนะครับมาใช้นะ นะครับก็แบบนี้นะครับ ปลั๊กเสียบจะเป็นอุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับซึ่งหาได้ ทุกบ้านน่าจะมีติดไว้อยู่นะครับโอเคนะครับอันนี้เราก็จะ นำไปติดตั้งนะครับวิธีการติดตั้งเดี๋ยวไปตามไปดูกันครับ วิธีการติดตั้งนะครับเราก็เพียงแค่นะครับ เอาตัวสายนะครับมาเสียบกับตัว ปลั๊ก ที่ชาร์จแบตก่อนนะครับตัวสายไฟเลี้ยงตัวนี้นะครับ ยู เอส บี เสียบกับที่ชาร์จแบตไว้ก่อนแบบนี้เลยนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ เอาตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้นะครับไปเสียบกับ หลังทีวีเลยนะครับไปตามกันไปดูครับ นี่เป็นหลังทีวีของผมนะครับเราก็จะทำการเสียบเข้าไปนะครับใช้ตัวอุปกรณ์เชื่อมต่อมือถือเข้ากับทีวีตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปที่ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ สาม นะครับของผมนะครับ เป็นช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ สาม นะครับตัวนี้ผมก็เสียบไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ เอาตัวปลั๊กไฟเลี้ยงนะครับ ปลั๊กไฟเลี้ยงตัวนี้นะครับ เสียบกับปลั๊กเลยปุ๊บแบบนี้ อ่า นะครับ หลังจากนั้นผมจะติดตั้งกับตัวมือถือนะครับ ยี่ห้อ Oppo นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เตรียมสายชาร์จแบตนะครับของ Oppo มานะครับนี่ แบบนี้นะครับ สายชาร์จแบตของ Oppo แบบนี้เลย นะครับ เน้นย้ำนะครับ ต้องเป็นสายแท้นะครับ เพราะว่ามันจะได้มีการ เชื่อมต่อกับระบบของตัวมือถือได้นะครับ ในการของสื่อนะครับ แล้วก็เอาตัว ชุดสายเชื่อมต่อมือถือเข้ากับทีวีนะครับ มาก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้ แล้วก็ เอาอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปกับมือถือแบบนี้เลย ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการไปติดตั้งกับทีวีนะครับ เปิดทีวีกัน วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ ออกมาไกลๆนิดนึงนะครับ พอดีทีวีจอค่อนข้างจะใหญ่นะครับ จอ ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ เราเสียบแล้วแป๊บนะครับ พอเราเสียบแล้วนะครับ เราก็ไปหานะครับ ช่อง นะครับ ซอสนะครับ หรือ ตัวสัญญาณเข้านะครับ เราก็ไปกดนะครับ กดเลือก นี่นะครับ ผมเสียบไว้ที่ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สาม นะครับ ผมเลื่อนมา ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สาม แบบนี้ แล้วก็กดปุ๊บ แบบนี้ นี่นะครับ หน้าจอ ทีวีก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจออย่างนี้แล้วนะครับ ที่จริงเห็นในไลน์ไม่ใช่ตัวอุปกรณ์นะครับ มันเป็นทีวีของผมนะครับ ไปซ่อมมาแล้วมันจะเป็นลายๆแบบนี้นะครับ ก็เลย จะเป็นลักษณะลายๆเหมือนภาพมันไม่ชัด แต่ไม่เป็นแต่ไม่ได้เป็นที่อุปกรณ์นะครับ นะครับ เป็นที่จอทีวีเองนะครับ อ่ะ หลังจากที่เราได้มาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการนะครับ ตัวนี้จะเป็นสแกนนะครับ ลักษณะคือโหลดแอปมาใช้นะครับ โหลดแอปมาใช้ ซึ่งผมใช้ทางไลน์สแกนเอากันนะครับ สแกนเลยครับปึ๊บนะคราวนี้ แล้วก็ทำการ ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ดาวน์โหลดแอปมานะครับปึ๊บนี่ครับ ดาวน์โหลดแอปไปครับนี่นะครับเราก็รอมันสักครู่นะครับ เจอแล้วนะครับเมื่อกี้ อ่ะมาแล้วนะครับ ปึ๊บก็ทำการกดเลยปุ่มบนได้เลยนะครับ ปึ๊บ ใช่ confirm นะครับ เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ทำการนะ เข้าไปที่ ตัวนี้ได้เลยนะครับปึ๊บหน้าจอจะขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับของผมจะเป็นรุ่น Oppo นะครับจะขึ้นมาแบบนี้เพราะงั้นผมก็อนุญาตเลยนะกดที่อนุญาต ปึ๊บนะครับเราก็อนุญาตอีกครั้งนะครับอนุญาตอีกครั้ง นะครับแล้วก็เข้าไปที่อนุญาตอีกครั้งนะครับ อนุญาต นะครับนี่นะครับ confirm ปึ๊บนะครับแค่นี้เองนะครับตอนนี้ก็คือ นี่นะครับมือถือก็เข้าไปที่จอทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็เดี๋ยวเราจะลองนะครับ เข้าไปที่ เล่น YouTube กันนะครับนี่ นะครับผมจะกดออกตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับแล้วเราเข้าไปดูที่ YouTube กัน นะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ ก็เลื่อนดูแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ถ้าเราจะเลือกนะครับ เลือกอย่าง นี้นะครับอย่างนี้
รู้ยังสั่งอาหารบนแอป
นี่นะครับ
Shopee ได้แล้วนะ โหลดแอป Shopee กดสั่ง Shopee Food เมนูเด็ดลดสูงสุด
ก็ สามารถ ถ้าเราต้องการนะครับให้หน้าจอเป็นหน้าจอทีวีใหญ่นะครับแล้วก็ทำการหมุนแบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้เลยนี่นะครับหน้าจอก็เต็มหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ
สารวัตรคุณจะเดินไปไหนนักหนาเนี่ยตั้งแต่เช้ามาไม่หยุดเดินเลยนะเนี่ย
นี่นะครับ นี่นี่
คนมันเครียดดิฮะท่านสารวัตรหาไม่เจอเลยฮะ
อ่านี่นะครับ
คุณไปหาอะไรอ่ะผมไปที่อู่รถก็แล้ว
เรียบร้อยนะครับ
รับดับยนต์ก็แล้วครับหาอะไรที่อู่รถอ่ะเบาะแสครับ
อ่า ถามกันมานะครับว่า อ้าวเราต้องการให้เสียงมันออกที่ทีวีทำยังไงล่ะครับ
ผมจะแดบ
ที่โทรศัพท์นะครับจะมีช่องเสียบที่เป็น อ่า แบบนี้นะครับครับเสียบกับสายเสียบกับลำโพงคอมนะครับหรือลำโพงบลูทูธก็ได้นะครับก็สามารถจะเสียงออกได้แล้วนะครับ
คุณทำงานไหวไหมไหวครับไหวครับท่านไหวครับไหวลางานพาครอบครัวไปพักร้อน
นี่นะครับ แค่นี้นะครับเองนะครับภาพชัดมากนะครับภาพชัดเหมือนกับมือถือเลย
ไปมาแล้ว แล้วดีไหม ตาแข็งเหมือนเดิมครับท่าน
นะครับนี่ นะครับนะ
แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักคือชุดให้ผมใหม่
นะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจสามารถ
นี่คุณก็ตัดร้านนี้
สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับสมมติสนใจสินค้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ